มนุษย์มืดแปดด้าน โดยหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม จักขุตโม มืดในตาสอง โสตโม มืดในหูสอง คานตโม มืดในจมูกสอง ชิวหาตโม มืดในลิ้นหนึ่ง กายตโม มืดในกายหนึ่ง รวมเป็นมืดแปดด้านด้วยกัน เอกมณตมะสังคโห สงเคราะห์ความมืดทั้งแปดด้าน รวมลงเป็นอันเดียวกัน คือมืดด้วยใจอย่างเดียวเท่านั้น ใจดวงเดียวก่อนแต่ยังไม่ได้เกิดเป็นชาติมนุษย์ ชื่อว่ายังเป็นสัตว์ปรโลกอยู่ ย่อมมีกิเลสวัฏฏะ และกรรมวัฏฏะ ดองสังขาร กระทำให้มืดมนอนัตการมาก่อนแล้ว เมื่อได้กำเนิดเกิดเป็นชาติมนุษย์ขึ้น ในโลกนี้ ก็มีวิปากวัฏฏะ คือสภาวะธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ ประชุมพร้อมกันเข้าแล้ว บังเกิดเป็นร่างกาย มีอวัยวะ และอาการ32ครบบริบูรณ์ หุ้มห่อปกปิดกำบังดวงใจไว้ ไม่ให้เห็นดวงใจของตน อาศัยแต่ช่องตาสองช่องเท่านั้น พอได้ส่องออกมาดูโลก ดูแผ่นดิน แต่ถึงกระนั้นก็ดี ก็ยังต้องอาศัยแสงพระอาทิตย์ แสงพระจันทร์ แสงดาว และแสงไฟ ส่องช่วยถึงจะแลเห็นสิ่งสารพัดทั้งปวง ในโลกได้ ถ้าไม่มีแสงตาสองช่องเท่านั้น ก็มืดอย่างคนตาบอดตาเจ้า อันความมืดครอบงำน้ำใจของมนุษย์เรา มากถึงเพียงนี้อยู่ ก็ไม่แสวงหาหนทาง ที่จะทำให้แจ้งต่อไป ชื่อว่า ตะโมตมะปรายโน ตนเป็นผู้มืดมาแล้ว ไม่กำจัดความมืด ให้ขาดจากสันดาน ก็ต้องมืดต่อไป บุคคลผู้ใดมารู้สำนึกตนว่า เป็นผู้มืด และไม่ประมาทอุตสาหะ และแสวงหาหนทาง ที่แจ้งกำจัดความมืด ให้ขาดจากสันดาน ผู้นั้นชื่อว่า ตะโมโชติปรายโน แปลว่า เป็นผู้มืดมาแล้ว ก็กระทำให้แจ้งต่อไป บุคคลใดเป็นผู้มีบุญวาสนามาก มีนิสัยใจคอดี เป็นผู้แจ้งมาบ้างแล้ว แต่ประมาทบุญวาสนาของตนเสีย กระทำตน ให้เป็นคนมืดต่อไป บุคคลผู้นั้นชื่อว่า โชติตโมปรายโน แปลว่า เป็นผู้แจ้งมาแล้ว ก็กลับทำตนให้เป็นผู้มืดต่อไป บุคคลผู้ใด เป็นผู้มีบุญวาสนาบารมีแก่กล้ามาก นิสัยใจคอดี เป็นผู้แจ้งมาแล้ว และตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรม คือความเป็นผู้ไม่ประมาท อุตสาหะ เจริญความแจ้งไว้ในใจของตน ให้มาก จนสามารถกระทำพระนิพพาน ให้แจ้งดังนี้ ผู้นั้นชื่อว่า โชติโชติปรายโน แปลว่า เป็นผู้แจ้งมาแล้ว ก็กระทำตนให้เป็นผู้แจ้งต่อไป ความจริง ธรรมชาติของจิต เป็นธรรมชาติที่มีประภัสสร คือมีรัศมี เป็นแวววาวแจ้งสว่างอยู่ แล้วแต่กรรมกิเลสสั่งสม พร้อมทั้งวิบากขันธ์หุ้มห่อ จึงต้องเป็นผู้มืดมนอนัตกาล ท่องเที่ยวอยู่ในโลกสิ้นกาลนาน หาการกำหนดไม่ได้ คำที่เรียกว่า ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนั้น ไม่เฉพาะแต่อุบัติบังเกิดเป็นมนุษย์จำพวกเดียวทุกคน ย่อมได้เป็นสัตว์ในปรโลกมาก่อนแล้ว ตั้งหลายภพหลายชาติทีเดียว ไม่ใช่ชาติหนึ่งชาติเดียวเท่านั้น แต่สามัญญมนุษย์ ระลึกชาติไม่ได้ ก็เข้าใจว่า มีชาติเดียวเท่านั้น ความจริงได้เกิดมาหลายชาติแล้ว ดังจะบรรยายต่อไปนี้ คือเบื้องต้น ได้เกิดเป็นสัตว์เล็กๆมาก่อน ต่อมา ก็ได้บังเกิดเป็นสัตว์ใหญ่โตขึ้น โดยลำดับ หลายภพหลายชาตินับไม่ถ้วน ครั้นมีบุญวาสนาบารมี จึงได้บังเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อสิ้นชีวิต คือตายจากมนุษย์แล้ว ก็เป็นสัตว์ปรโลกต่อไปอีก เมื่อกลับจากปรโลก ก็มาบังเกิดเป็นมนุษย์อีก กลับไปกลับมา วนเวียนมาอยู่อย่างนี้ เรียกว่า ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสาร เมื่อเวลาได้มาปฏิสนธิ กำเนิดบังเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ หูหนาตามืด ไม่แลเห็นสัตว์ในปรโลก แต่เมื่อตายจากมนุษย์ไป เป็นสัตว์ปรโลกแล้ว ย่อมแลเห็นหมู่มนุษย์ทั้งหลาย ตามปรารถนา หากว่ากรรมกับกองกิเลสทั้งหลาย ยังดองอยู่ในสันดานตราบใด ก็หนีไปไม่พ้น ต้องกลับมาบังเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปอีก อยู่ตราบนั้น ในการที่ได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ และหลงลืมปรโลกเสียก็ดี หรือตายจากมนุษย์ไป เป็นสัตว์ปรโลกแล้ว อาศัยกรรมและกองกิเลส เป็นเครื่องอยู่แก้ไขไม่ได้ ดังนี้ก็ดี หรือในเวลาที่เข้าสู่ปฏิสนธิ กำเนิดในครรภ์ของมารดา ตั้งภพตั้งชาติขึ้นได้ ด้วยอาการอย่างไรจำไม่ได้ ระลึกไม่ได้ด้วยกันทั้งนั้น ดังนี้ก็ดี ชื่อว่า ตะโม เป็นคนมืด มูละโห เป็นคนหลง ปมาโท เป็นผู้ประมาท ลุอำนาจแก่อวิชชา ตัณหา อุปทาน ขึ้นขี่คอ และดองอยู่ในสันดานของตนตลอดไป เห็นเหตุให้ตั้งภพตั้งชาติเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้ ชื่อว่า ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารตลอดไป นักปราชญ์พึงสันนิษฐานเข้าใจเถิดว่า การท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสาร ล้วนเป็นผู้มีมูลเหตุ ดองอยู่ในสันดานด้วยกันทั้งนั้น เมื่อแก้มูลเหตุที่ดองอยู่ในสันดานไม่ได้ อยู่ตราบใด ก็ไม่พ้นจากบ่วงแห่งมารอยู่ตราบนั้น เมื่อไม่พ้นบ่วงแห่งมารตราบใด ก็ไม่พ้นจากกองทุกข์อยู่ตราบนั้น วัฏฏะสงสารมีมูลสามประการ คือ 1. กิเลสวัฏฏะ ได้แก่กองกิเลสทั้งหลาย มีอวิชชา ตัณหา อุปทาน เป็นต้น 2. กัมมวัฏฏะ ได้แก่กรรมทั้งหลาย มีบาปบุญเป็นต้น 3. วิปากวัฏฏะ ได้แก่ วิบากขันธ์ทั้งห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รวมเป็นมูลของวัฏสงสารสามประการด้วยกัน